โอเคแล้วครับผมก็ไปซื้อบูทมาแล้วนะครับ7ตัว นะครับ เขาว่าสินค้าคุณภาพเกรด A นะครับบูทยางในกระบอก ขนาด 28x8 นะครับเห็นไหมครับ ยี่ห้อนี้นะครับ7ตัวนะครับ7ตัวนะครับครบแล้วนะครับ7ตัว อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มี ตลับเมตรเราวัดต้องวัดนะครับวัดขนาดความยาวของก้านนะครับ เราจะได้ใส่ บูทแต่ละ ระยะได้เท่าๆกันนะครับ เราก็วัดเริ่มต้นจากนี่ก่อนนะครับ ทางด้าน หน้าเครื่องนะครับเป็นใน ตัวที่ต่อมาจากตัวกกขัดนะครับ อันนี้คือรูที่ยึด กกขัดกับตัวก้านนะครับเราต้อง วัดเริ่มต้นจากรูนี้นะครับ เพราะเวลาเราใส่บูทเราก็ต้องใส่ให้มัน เลยรูตัวนี้มาหน่อยนึงนะครับ ถ้าไปใส่ ก่อนถึงรูหรือว่า ระหว่างรูมันก็จะไปติดน็อตนะครับ ตะกอนถึงรูมันก็จะนั่นไปครับมัน จะมินไปนะครับก็เอา หลังรูตัวนี้นะครับรูที่ยึด รูที่ยึดกกคัดกับก้านนะครับเราก็จะวัดมา เดี๋ยวเราก็มาแบ่งนะครับว่าจะเอา โอเคนะครับเราก็จะวัดอย่างนี้นะครับ เราเอาตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมครับ หัวท้ายต้องระยะให้เท่ากันนะครับเราก็วัดจากรูนี้ไปนะครับ เป็นตัวแรกมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ 5.5 เซนครึ่งนะครับโอเคนะครับตัวแรก ตัวแรกหัวท้ายนะครับอยู่ที่5 เซนครึ่งนะครับ เราก็ วัดจากนี้มา5 เซนครึ่งนะครับ เป็นตัวแรกเหมือนกันนะครับจากปลายนะครับปลายตัวนี้อยู่กับตัวไอ หัวเกียร์นะครับ5 ครึ่งนะครับ โอเค เราได้หัวท้ายแล้วนะครับหัวท้ายอย่างละตัว นะครับมันก็จะเหลืออยู่ มันทั้งหมด7ตัวจะเหลืออยู่5ตัวนะครับ5ตัวก็ เรามาหาตัวกลาง เป็น3 4 5หัวก็มาวัดตรงกลางนะครับเราได้หัวท้ายแล้วนะครับ ก็มาหาตรงกลางนะครับ ก็โดยการวัด ความยาว ของ <coughs> ไอตัวที่เรามาร์กไว้หัวท้ายนะครับที่ว่าห่างจาก ปลายมา5 เซนครึ่งนะครับเราก็วัดจากนั้นนะครับจาก5 เซนครึ่งมาหา ปลายตัวนี้นะครับ อยู่ที่126 126เอา2หาร เอา2หารก็จะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่136นะครับ136ไม่ใช่126นะครับ <coughs> ก็เอา2หารก็2 6 12 16 2 8 16 6 68นะครับ ครึ่งหนึ่ง ของ136ก็คือ68นะครับ68 68 68นะครับกึ่งกลางนะครับ68 68ตรงนี้นะครับ68ครับตัวนี้จะเป็นตัวอยู่กึ่งกลางนะครับตัวกลาง1 2 3ได้3ตัวนะครับตัวนี้กึ่งกลาง กึ่งกลางนี่ความ คร่าวๆครับความ ยาวของบูชก็อยู่ที่2เซนนะครับ2เซน เดี๋ยวเราค่อยวัดไอ้ไม้ใส่นะครับไม้ที่เราจะใส่68ถ้าเราแบ่งอีกแบ่งครึ่ง มันก็จะเป็น3 4 5ไม่ได้ครับต้องเอาข้างละ3นะครับ ตัวกลางไม่นับ จากนี่มานี่ต้อง3นะครับหาร3นะครับ68หาร3นะครับ68หาร3ประมาณ 22.5 ครับประมาณนี้นะครับ ต่อ1ตัวนะครับ 22.5 22.5 1ตัวนะครับ 22.5 เท่าไรครับ10 10 20 1 22 22.5มาใน 22.5 นี่มา 22.5 21 22 22.5 โอเคนะครับ 22.5 นะครับจะได้ระยะ ห่างระหว่างบูทนะครับ บูท7ตัวนะครับจะได้ 22.5 นะครับ10 21 22 22.5 21 22 22.5ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆคราวนี้ เราได้ระยะแล้วนะครับเราก็จะมาวัด ตัวไม้ตัวนี้นะครับไม้ที่เราจะทรงบูทเข้านะครับ เพราะเราจะได้วัดการระยะถูกนะครับว่าเรา ว่าเราส่งบูชถึงตำแหน่งไหนแล้วนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นตัว ส่งบูชนะครับเราก็กึ่งกลางแบบนี้ ตัวแรกครับตัวกลาง ไม่สุดนะครับตรงนี้ไม่สุดต้อง ต่อไม้ทรงนี่ครับมันสั้นนะครับตัวนี้ ตัวแรกมันสั้น เอาตัวทรงมาทรงนะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ให้อยู่ปลายตัวนี้อยู่ปลายครับตัวแรกตัวนี้ตัวแรก หนึ่ง อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับหนึ่งเขียนไว้ว่าหนึ่งนะครับ จะนับจากข้างปลายไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือตัวนี้เป็นตัวส่งบูท นะครับ แล้วก็มา mark อยู่ที่ตัวทรงนี้นะครับ มา mark ตัวเหล็กทรงนะครับเหล็กทรงนะครับ ว่าเราจะตอกบูทให้มันลึกไปขนาดไหนก็ต้องมาเช็คอยู่ที่ ตัวเหล็กทรงตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งอันนี้ตัวที่สอง หนึ่งได้แล้วครับสองก็ สองมาทางนี้นะครับสอง สองนี่ตัวที่สอง เขียนว่าตัวที่สองนะครับตัวนี้สอง ตัวที่สองนี่ตัวที่ สาม ตัวที่สาม นี่ตัวที่สามนะครับ โอเคนะครับได้เลยครับ เราก็ใส่ สองข้างนะครับข้างละสามตัวอันดับแรกก็คือใส่ตัวกลางก่อนนะครับตัวกลางเป็นตัวยืนก่อนนะครับเป็นจุด center ก่อน แล้วก็ใส่ ทางนี้ไปสามตัวแล้วก็ใส่จากตรงนู้นมาอีกสามตัวนะครับ โอเคนะครับ เราได้ mark แล้วนะครับว่า ระยะแค่ไหนตัวหนึ่งตัวสองนะครับ ผมก็จะเขียนหมายเลขไว้นะครับหมายเลข อันนี้ ตัวที่หนึ่งก็เขียนครับหมายเลขหนึ่งไว้นะครับ ไม้ไอ้เหล็กทรงตัวเดียวไม่พอนะครับมันสั้นนะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้มาส่งนี่มันก็ได้ตัวเดียวเลยโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยทำใหม่ ความหมายก็คือว่าถ้าเราเอาตัวนี้เป็นตัวทรงตัวเดียวนะครับ มันก็จะได้ความยาว ไม่ต้องมาต่อกันเลยนะครับตัวกลางมันก็จะได้เลย ไม่เป็นไรครับต่อกันก็ต่อนะครับ วิธีการใส่ก็คือนะครับ เราต้อง ทำความสะอาดปอกดีๆนะครับ ไอ้ไหนที่มันถ้าเราเจาะรูใหม่ที่มันสะดุดเราก็ต้องตะไบให้มันเรียบนะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้ น้ำมัน หล่อลื่นนะครับน้ำมันเครื่อง ที่มันหล่อลื่นได้นะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ เข้าง่ายนะครับ งั้นมันเข้ายากนะครับเวลาตอกเข้ามันต้องอาศัยหล่อลื่นนะครับ ก็ใช้ค่อยใช้ค้อนตอกเข้าไปนะครับ ต้องให้เข้าให้อุ้ย น่าจะต้องใช้ไขควงช่วยในการยัดใส่ก่อนนะครับ ให้มันเข้าก่อนแล้วเราค่อยตอกเข้านะครับ ดันเข้าให้มุมมันเข้าก่อนนะครับให้ เข้าในกระบอกสักหน่อยก่อนนะครับ ก็น่าจะตอกเข้าได้นะครับ น่าจะเข้าได้นะครับแบบนี้ ระวังมือด้วยครับ จะให้ มันหลุดสุยไปโดน นิ้วโดนมือนะครับ มันก็จะเกิดอุบัติเหตุ อย่างนี้เข้าเลยครับแบบนี้ ยัดต้องใช้ไขควงยัดเข้าไปก่อนนะครับ มันใช่ไหมเนาะมันคือฟิตแท้ครับ มันฟิตนะครับมันฟิต ขนาด ตอกอยู่ สั้นๆก็ยัง เข้ายากอยู่นะครับ มันกินขอบบูทนะครับมัน บูทไม่ใช่ของมันนะครับ นี่ครับปัญหาบูทมัน ไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ได้มาตรฐานก็กระบอกนะครับ โอ้ กินฟืดแล้วครับเพื่อน เพื่อนกินฟืดแล้วครับ รู้สึกว่าจะต่อเข้ายากนะครับ น่ะตัวแรก พอได้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ตรงกลางนะครับต้องอันนี้ต่ออีกหน่อยนะครับไม่ถึง mark ตัวนี้นะครับ mark ตัวที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับได้เลยนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวกลางนะครับ โอ้กินยากเหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งตัวที่สองตามไป ได้ไหม ก็เอาไขควงยัดใส่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ได้นะครับ ตัวที่สอง โอเคครับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็ทำ mark แล้วนะครับตัวที่สอง ครับตัวที่สองก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับตัวต่อไปครับตัวที่สาม จะใส่ให้ดูสามตัวนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะไม่ใส่ให้ดูนะครับมันจะเสียเวลามากนะครับ การใส่ก็แบบนี้นะครับ ใส่ทีละข้างนะครับ ใส่ตัวกลางก่อนนะครับ ใส่กลางก่อนนะครับแล้วก็ ขยับมาหาปลายนะครับ ตรงว่านับตัวกลางเป็นตัวแรกก็ เอาตัวกลางไม่นับนะครับตัวกลางเราจะนับเป็นตัว1 2 3นะครับ ข้างโน้นก็นับ3เหมือนกันนะครับก็จะเป็น7ตัวพอดีนะครับ ครับสูตรการใส่ก็อย่างนี้นะครับถ้าบูทที่มันใหญ่กว่าปอกหน่อยอย่างนี้ครับเราต้องหาไขควงกดเข้าอย่างนี้ก่อนนะครับ กดให้มันเข้าไปก่อนสักหน่อยสัก เกือบครึ่งนะครับค่อยเอาค้อนตอกส่งเข้านะครับ การกดนี่ก็ระวังมือด้วยนะครับจะให้มันสุยไปโดนมือนะครับโดน ได้เลือดเลยนะครับถ้าเดินตรงนี้นะครับ โดนในง่ามมือเราตรงนี้ครับ เพราะว่าไขควงมันปากคมนะครับไขควงแบน ต้องระวังด้วยครับ จะตีไล่ๆไปครับไล่ให้มันเข้าพร้อมๆกันนะครับ หมุน ตัวก้านนะครับ ตอก ของฟิตมันต้องเข้าพร้อมกันนะครับถ้า เข้าเอียงๆมันจะไม่เข้านะครับ ของนี้มันพอดีกันนะครับเขาทำมาพอดีกัน ครับตัวต่อไปนะครับตัวที่3นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ ครับอยู่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมจะทำให้ดูแค่ด้านเดียวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับก็จะใส่ทางนี้นะครับ ไปหาตัวกลางเหมือนกันนะครับ เพิ่งใส่ไปได้3ตัวนะครับ ตัวแรก1 2อันนี้ก็ตัวสุดท้ายก็ใส่ไปเลยนะครับตัวสุดท้ายตัวนี้ ตัวที่3นะครับเหลืออีกตัวนะครับตัวที่3มันก็จะอยู่ ห่างจากปลายนี่5ที่วัดตัวแรกก็คือ5 เซนครึ่งนะครับ5 ครึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ5 ครึ่ง กึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะครับ อีกตัวนะครับอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ได้เลยนะครับฝั่งนี้นะครับ4ตัว ครับ1 2 3 4ทั้งตัวกลางนะครับ4ตัวกลาง ครับก็เหลือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับมันคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวพอผมประกอบใส่บูชเสร็จ ประกอบเครื่องเข้ากับก้านแล้วผมจะติดให้ดูแล้วก็มาสังเกตดูอาการสั่น ของก้านครับเปรียบเทียบกับไอ้ตอนแรกนะครับที่ว่ามันสั่นมากสั่นน้อยนะครับ